ผมติ่งเจอในนี้เหรอ
โล่งเลยอะ
อ้าว
เฮ้ย เอา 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 มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย
ใจเย็น
ใครอะ ใจเย็น ใจเย็นก่อน ไหนขอดูก่อนนะ เฮ้ย
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
มึงรู้จักดีใช่ไหม
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น
มันงงหรือเปล่า ลุงใจเย็นก่อนนะ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็น
เออ
เพื่อนผม
โอเค นั่งก่อน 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 โอเค เข้าใจนะ เข้าใจ โอเค แล้วเขาอาศัยอยู่ในนี้เหรอ โอเค ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะ เราจะไล่เก็บอันนี้ก่อน แล้วก็เราค่อยเข้าไปในถ้ำกันนะ เก็บให้ไวนะ เดี๋ยวขึ้นไปรอด้านบนนะ ได้เปล่า โอ้ย ผมไม่คิดว่ามันจะเจอนะทุกคน ผมคิดว่าตรงที่เป็นรอยอาศัยอยู่อะ มันจะไม่มีคนแล้วอะ แต่กลับมีเฉยเลย โอเค ไป ได้ยัง
ยังเลย
เดี๋ยวกูรอก็ได้วะ เดี๋ยวรอ
ต้องใช้มีดเหรอ มีมีดเหรอ
ไหน มึงถือให้กูดีกว่ามา
โอ้ย ขาดแล้ว
อะไรขาด
กางเกง
<laughs> กางเกงมึงขาด ไม่รู้จะขาดยังไงแล้วอ่ะ ถือให้กูแล้วกันนะ ถือให้กู ถือแนวนี้แล้วกัน เดี๋ยวแกะให้ดู มันมัดกันกี่ทีอ่ะ
สอง
สองเลยเหรอ เออ สองจริงด้วย
ระวังโดนบาดนะเว้ย
แกแอบกลัวอยู่นะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ โคตรแข็งอ่ะทุกคน เราต้องหักดีกว่า นี่เรียบร้อย โห ลำบากจริงๆ ตอนที่มัดนี่ไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องแกะ โอเค ไปเก็บกระเป๋า ไป อีกอันหนึ่ง ไป เก็บอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ เราจะได้เข้าถ้ำกัน <sighs> รู้สึกแบบเหนื่อยมากเลยนะทุกคน เฮ้ย มึงไปมั่วซั่วแล้วเนี่ย มาทางนี้ เดินไม่ดูเลย ไปเดี๋ยว เราต้องเข้าไปกันตรงนั้นเหรอ เข้าไปด้านในถ้ำเหรอ โอเค เดี๋ยวไป เข้าไปเก็บกัน ตรงนี้ขึ้นยากนิดนึง นี่ เก็บให้ก็ได้ไอ้นี่มันเก็บลำ ผมมาตายเลยนะ หักแม่งเลย รอเลย แดงรูดออกดิแดง รูดออกเลยกูหักแล้ว รูดได้ไหม ไม่ได้อีกเหรอ ถือกูถือกูจบสุดท้ายมันก็จบที่กูอีกแล้ว รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะ ทำนี้ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะชิวๆอยู่ แล้วขอถามหน่อยดิ เราสามารถใช้ต่อได้ไหมเนี่ย
ได้
ใช้ได้ใช่ป่ะ
เออ
โอเค มึงก็เก็บไว้เลย เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยกูจะพาไปย้ายที่อยู่ใหม่ อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องนั้นนะแต่คงต้องย้ายแหละมึงคงอยู่ที่นี่
ทำไมล่ะ
ตลอดไม่ได้แน่นอน เก็บไว้ ไป
อันนี้กูอยู่
เข้าไปในถ้ำใช่ปะล่ะ
เออ
โอเคไป มึงขึ้นช่องบนเดี๋ยวขอขึ้นช่องบนนี้นะ
ห้องล่างกูไม่มุด
โอ้โหทุกคน นี่ผมมาเจอไม้แปลกว่ะ เห็นไหม ไม้ติดกันเลยนะทุกคน นี่นะเห็นป่ะช่องนี้ติดนี่ช่องนี้ห่างเสร็จใช่ไหมแล้วก็มันติดกันแล้วก็แยกอย่างนี้ อยากได้ ก็ติดต่อมานะ แล้วก็เหมือนจะเจอประตูผีด้วยนะทุกคน เหมือนจะเจอประตูผีด้วยเดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนดูแล้วกัน นี่นะเห็นไหมช่องนี้โผล่ขึ้นไปติดช่องนู้นนะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะประตูผีนะ ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกแต่พวกเรียกว่าประตูผีอ่ะ ก็ประมาณนี้เลย มันน่าจะเป็นไม้กับต้นนี้มั้ง
อ๋อนี่เราติดเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวผมจะดูนะว่ามีประมาณกี่ท่อน ที่รู้ๆมีอยู่ท่อนหนึ่งนั่นแหละ สนใจก็โทรมาเบอร์ผมได้เลยหรือว่าไปหา add ไลน์ก็ได้นะทุกคน นี่ก็มีท่อนหนึ่งโอ้มีหลายท่อนอยู่ ก็สนใจก็ติดต่อมานะทุกคน ถ้าอยากจะโทรเบอร์ผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะข้างๆนี่เลย โทรมาได้นะทุกคนแล้วก็หรือว่า add ไลน์ผมมาก็ได้ นี่เลยทุกคนเบอร์ผมนะสามารถติดต่อได้เลยนะ แดง
มาแล้ว
มาเข้าถ้ำกันเลยใช่ป่ะ
ลงเลย
โอเค โอ้ ตอนนี้ผมก็อยู่ในถ้ำแล้วนะ ซึ่งหมวกแดงบอกว่า แกอาศัยอยู่ใกล้ๆของที่แกไว้นี่แหละ ไม่รู้ว่าใช่ช่องบนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่หมวกแดงให้ ผมหยุดถ่ายวิดีโอนะผมก็จะหยุด โอเคทุกคนงั้นก็ เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายด้านในถ้ำดีกว่าผมจะไม่บอกทางเข้าว่าทางไหนนะ งั้นเดี๋ยวไปกันเลยครับไป โอเคทุกคนตอนนี้ เราก็เริ่มเข้าถ้ำกันแล้วหมวกแดง
เออ
ใจเย็นใจเย็น ถ้ำนี้ถูกใช่เปล่า ไปลึกใช่เปล่า ก่อนที่ผมจะเข้ามานี่เราลัดอยู่หลายจุดนะทุกคน ผมกลัวว่าผมจะจำทางออกไม่ได้ผมต้องย้ำให้หมวกแดงนะเพราะว่ามันซับซ้อนมาก ไหนทางนี้เปล่ารูนี้เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมรูมันแคบจังอะ
อยู่บ่วะ
ไหนมึงออกดิขอดูหน่อย
อยู่วะ อยู่
ปกติเจอในนี้เหรอ
โล่งเลยอะ
อ้าว
เฮ้ยเอา มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใครอะ ไปใจเย็นก่อน ไหนขอดูก่อนนะ เฮ้ย คนนี้เหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงรู้จักดีใช่ไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย มันงงหรือเปล่ากูคือใครเนี่ย มึงบอกไปดิว่ากูคือใคร
เออใจเย็นใจเย็นเพื่อนผมเพื่อนผม
เออเข้าไปก่อนมึงเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน โอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเพื่อนผม
ใจเย็นก่อนลุงลุงใจเย็นก่อนนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจ
เออ
เพื่อนผม
โอเคนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน โอเคเข้าใจนะเข้าใจโอเค แล้วเขาอาศัยอยู่ในนี้เหรอ ซึ่งทุกคนตอนเนี้ยเข้ามาโคตรลึกเลยนะเจอถ้ำเล็กๆแบบนี้ ใจเย็นก่อนนะใจเย็น
ใจ
เขาฟังเราออกใช่ไหม
ฟังออกป่ะฟังออก
เอาฟังออกนะโอเค
อ๋อฟังออกฟังออก
เดี๋ยวกูจะอยู่ตรงนี้แหละ แล้ว มึงไปเจอเขาได้ไงกูขอถามหน่อยเขามาเจอมึงหรือว่ายังไงวะ
เขาจะขึ้นไปเอาของไง
อ๋อขึ้นไปเอาของแล้วมึงไปเจอพอดีเหรอ
กูก็เห็นคนเดินมากูก็ตะโกนไปกูเดินออกมา
ใจเย็นนะ นี่ฟังผมนะเข้าไปนั่งข้างในก่อนก็ได้ถ้ากลัวผมอะโอเคนั่งก่อนนั่งก่อนโอเค นั่งพักก่อนก็ได้นะไม่ต้องกลัวผมมาดีโอเคนั่งอยู่ตรงนั้นก็ได้ นะ ซึ่งดูทุกคน สายตาคนนี้คือแบบระแวงอยู่ตลอดเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะผมมาดีผมมาไก่นี่แหละ แล้ว ผมไม่คิดเลยนะว่าในถ้ำแห่งเนี้ย มันจะมีคนมาอยู่ด้วย นะ แต่เสียดายนิดหนึ่งว่าในถ้ำเนี่ย อากาศถ่ายเทมันน้อยมากนะทุกคนเราหายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แล้วกูขอถามหน่อยดิหมวกแดง
อะไรวะ
ทำไมมึงได้คุยกับเขาไหมหรือว่ายังไงว่าทำไมถึงเขามาอยู่ในถ้ำอ่ะ แล้วพูดไม่ได้ด้วยใช่ไหม
กูก็ฟังเขาไม่ออกอะ
เอาฟังเขาไม่ออกเหรอ
เออ
ไอ้แล้วขอถามหน่อยเขาฟังเราออกไหมอ่ะ
ฟังออกเขาอะ
คุณฟังผมออกใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยว ผมขอถามคุณหน่อยแล้วกันนะคุณตอบภาษาอะไรของคุณก็ได้ ทำไมคุณมาอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ฮะ โอ้ใจเย็นใจเย็นโอเคโอเคนั่งก่อนนั่งก่อนผมขอโทษผมขอโทษถ้าถามผิดไปหรือว่ายังไงนะ แล้วมาอาศัยอยู่ในนี้นานหรือยังครับ ฮะ นานแล้วเหรอ แล้วขอถามอีกสักคำถามหนึ่ง ไม่คิดจะออกไปข้างนอกบ้างเหรอแบบ ตอบอย่างไวเลยนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ ผมไม่คิดเลยนะว่าจะต้องมาเจอคนป่า ก็มองว่าเป็นคนป่าเลยใช่ไหมล่ะหรือว่ามนุษย์ถ้ำดีวะ เหมือนคล้ายๆมนุษย์ถ้ำนะอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้นะ เดี๋ยวขอเข้าไปสักนิดหนึ่งก็ได้นะ ผมขอเข้านิดหนึ่งนะ โอเค ขออนุญาตเขาก่อน แล้วหมวกแดงขอถามนะ นี่หอยที่เขากินหรือเปล่าหรือว่ายังไงวะเขาอาศัยอยู่ในเนี้ยเหรอ
เออ
มึงดูดิทุกคน นี่นะ อาศัยอยู่ในนี้นะ ถ้ำแคบๆนะสามารถอยู่ได้คนหนึ่งอะนะ เหมือนข้างในเหมือน จะเป็นทางเข้าอีกแต่เขาไม่เข้าหรอก นี่คือนี่ แมลงสัตว์ประหลาดทุกคนเห็นไหมมันจะอยู่ในถ้ำนะแมลงพวกเนี้ย ทรงคล้ายๆจิ้งเหลนมากแต่แค่ ทรงมันป้อมๆหน่อย
ขายาวเลย
ผมรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกเลย แต่ก็ยังอยู่ แล้ว คือ ผมขอถามก่อนแล้วคุณหิวอะไรไหม ไม่เดี๋ยวผมมาให้ไงถ้าคุณอาศัยอยู่นี้ผมจะได้นี่ฟังผมนะผมมาให้ข้าวไอ้นี่แล้วก็ มาให้ข้าวนี้แล้วก็มาให้ข้าวคุณคุณเอาไหม เอาใช่ป่ะโอเคถ้าเอาก็เดี๋ยวผมจะได้มาให้ไง ทุกคนนะ หมวกแดงว่ากูอยู่ในนี้นานไม่ได้ป่ะ อีกไม่กี่นาทีนี่กูสลบแน่นอนเลยทุกคน ตอนนี้คือเราหายใจไม่ออกเลยนะ คือเหมือนแย่งกันหายใจอะตอนเนี้ย
แต่เขาน่าจะชินแล้ว
น่าจะชินว่ะ ปอดคงจะเป็นปอดที่แบบ น่าจะผมก็แบบยังไงอะ ไป เดี๋ยวผมขอออกไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปก่อนนะเดี๋ยวผมเอาข้าวมาให้แล้วกัน โอเคหมวกแดงมึงจะอยู่ไหมกูไม่อยู่นะ
เดี๋ยวกูก็ขึ้นไปข้างบน
โอเคทุกคน
ที่มึง
ตอนเนี้ยผมจะบอกว่าที่พวกผมอยู่นะ มันอยู่ใต้ดินของถ้ำด้านบนนะนู่นด้านบนนู่นอ่ะมันเป็น ผมขออธิบายก่อนเลยในถ้ำแห่งนี้นะทุกคนอาจจะมองว่าซับซ้อนนะแต่ที่ผมมองดูแล้วนะ ถ้ำมันดิ่งลงมา ดิ่งลงมานะ คือด้านบนนู้นนะไอ้ซอกหินแล้วก็ด้านบนอีกหลายชั้นเลยนะมันเป็นจุดที่ไอ้หมวกแดงพักทุกคนยังจำได้ไหมห้องโถงใหญ่ๆอยู่ด้านบนพวกผมเลยนะอยู่ด้านบนนี้แต่เราต้องมุดเซาะลงมานะเห็นไหมข้างล่างนี้มีทั้งดินทั้งอะไรนะ มันอยู่ชั้นล่างนะแล้วก็ดู เห็นได้ชัดเลยว่าทำไมถึงชั้นล่างเห็นไหม ยังมีน้ำหยดลงมาเลยนะนี่เป็นน้ำใช่ไหมหรือน้ำมันวะ
น้ำเลยมั้ง
มันจะน้ำนะ
มัน จุดมาจากบนเนี่ย
เออนะดูดิ
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่เลยว่ะ
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยว ผมขอขึ้นไปด้านบนก่อนนะเดี๋ยวถ้าเอาข้าวมา เดี๋ยวผมก็เอาข้าวมาให้เขาด้วยแล้วกันงั้นเดี๋ยวเจอกันด้านบนครับทุกคนไป <sighs> ทุกคน ตอนนี้ ผมกับไอ้หมวกแดงก็ได้ขึ้นมาจาก ห้องโถงหรือว่าถ้ำใต้ดินจากคนป่าหรือว่ามนุษย์ถ้ำเมื่อตะกี้แล้วนะ โอ้โหทุกคนเอ้ย หายใจแทบไม่ออกนะ ดีที่ขึ้นมาทันนะ ผมเกือบหมดลมหายใจอะ แล้วก็เดี๋ยวผม ตอนนี้คือ เราขึ้นมาอยู่ในห้องโถงกันละ ห้องโถงชั้นที่เรามุดเลยนะ โอเคแดงขึ้นมา ซึ่งทางลงมามันอยู่บริเวณนี้แหละผมคิดว่าอยู่ด้านบนนะแต่อยู่บริเวณในห้องโถงนี้แหละ แต่แค่ผมจะไม่บอกนะแต่ทางเข้านี่คือผมคิดว่าจะลงไม่ได้นะ แต่ลงได้นะเราต้อง เบียดตัวเองเข้าไปนะผมก็กลัวจะติดถ้ำเหมือนกันนะ ผมก็ออกมาถึงละ ก็เดี๋ยวสรุปเลยนะคลิปนี้ ซึ่ง ทุกคนผมว่าน่าจะจริงนะคนนี้อาศัยอยู่ในถ้ำนะ ผิวกายคนนี้แบบมืดๆคล้ำๆหน่อยหน้านี่แบบ ผมมองไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่แบบ ลูกตา ชัดเลยแล้วก็ อาศัยอยู่ในจุดที่มืดมากๆเลยนะเขาน่าจะตกใจไฟด้วยแหละที่ผมเข้าไปนะตอนแรกที่ผมเข้าไปเขาน่าจะตกใจไฟที่แฟลชโทรศัพท์ผมนะเขาเลยสะดุ้งนะ
ข้างในของมันมืดตึ๊บเลย
มืดจริงนะ ตรงนี้ก็เหม็นอึค้างคาวมากๆเลยนะ ดีที่ขึ้นมาทันนะทุกคนผมเกือบแบบ หายใจแบบไม่ค่อยสะดวกแล้วอ่ะ นะแล้วก็ข้างล่างนี่มันก็เหม็นเลยคงสงสัยเขาคงชินนะ ก็นี่แหละทุกคนคลิปนี้ก็ ในถ้ำนี้ก็ ตอนเนี้ยรู้แล้วว่ามีคนอาศัยอยู่สองคนก็มีไอ้นี่แล้วก็มนุษย์ถ้ำเมื่อกี้ที่อยู่ด้านล่างเราเลยนะที่อยู่ด้านล่างนี่นะผมย้ำเลยนะว่าอยู่ด้านล่างเราตอนเนี้ย โอ้ทุกคน รู้สึกแบบผมไม่คิดเลยนะว่าจะต้องเจอคนที่อาศัยอยู่ในป่าอย่างนี้ หรือว่าในถ้ำมืดๆอย่างนี้นะ ในถ้ำนี่เป็นอะไรที่ผมกลัวมากๆเลยนะ อย่างเช่นสัตว์เลื้อยคลานนะมันชอบอยู่ในถ้ำกันนะ แต่เมื่อกี้นี่ แล้วขอถามหน่อย เขาไม่ได้กินข้าวหรือว่ากินอะไรเลยเหรอวะ เขาอยู่ในถ้ำอ่ะ หรือว่าจับกินพวกค้างคาวอ่ะ
เขาก็กิน
กินใช่ไหม อ๋อ ค้างคาวนะ
ข้าง เห็นกระป๋องข้าวปะ
ข้างล่างเหรอ
ข้างบนอะที่กูอยู่
อ๋อ เออ ข้างบน เออ นะ มีกระป๋องข้าวอยู่ใช่ อันนั้นเป็นของเขาใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ ข้าวสารนี่ก็ยังมีอยู่เลย ใหม่ๆเลยนะ ข้าวสารเนี่ยนะ แต่แค่กระป๋องมันเก่า แล้วก็มีทั้งเชือกทั้งอะไร โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะ ได้เจอแล้วนะว่าเพื่อนไอ้หมวกแดงนะ มนุษย์ถ้ำนะ เพื่อนของไอ้หมวกแดงนะ ก็เป็นอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ คลิปหน้ายังไงก็มีนะ EP ต่อไปที่จะไปหาเขานะ ไปทำความรู้จักกับเขาดีกว่า แล้วก็ให้เขาขึ้นมาข้างบนนี้ เพราะว่าผมว่านะ คงจะขึ้นมายากแน่ๆ กว่าจะขึ้นมาด้านบนนี้นะ เพราะว่าเขาคงไม่อยากขึ้นมานะ ลองไปตื้อเขาดูนะทุกคน โอเคทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปเนี่ยทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ